อะไรที่เราคิดว่าดีอยู่แล้ว อะไรที่เราคิดว่ามันมั่นคงและก็ปลอดภัยอยู่แล้ว มันอาจจะไม่เหมือนกับที่เราคิด มันอาจจะไม่เสมอไป วันนี้มิมี่ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ งานที่เราทำอยู่ กิจการที่เราสร้างอยู่มันไม่ดีนะคะ แต่วันนี้มิมี่อยากจะบอกว่าความมั่นคงคือการสร้างฐานชีวิตหลาย ๆ ทาง คือการสร้างโอกาสสร้างแผนสำรองในการใช้ชีวิต วันนี้เราจะเห็นว่าการใช้ชีวิตของเรามันยากขึ้น ค่าครองชีพมันสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการใช้ชีวิตที่จะทำให้ชีวิตหนึ่งชีวิต หรือว่าจะทำให้ครอบครัวหนึ่งครอบครัวเติบโตแล้วก็ไปต่อได้ในทุกๆวัน วันนี้มิมี่เองนะคะเป็นแม่บ้านเป็นมนุษย์แม่เราก็รู้ว่าในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีมันเกิดปัญหาเยอะแยะมากมาย บางปัญหาเราควบคุมได้ แต่บางปัญหาเราควบคุมไม่ได้ ดังนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้ในตอนนี้ก็คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มารู้จักแล้วก็สร้างรายได้บนโลกออนไลน์ เพราะวันนี้การใช้ชีวิตเรามีเขาเรียกว่าออนไลน์มีผลกับการใช้ชีวิตของเราเกือบจะ 100%ไม่ว่าจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยหรือการทำธุรกิจเปิดหน้าร้าน เพราะสายตาของผู้คนอยู่ที่ไหนเงินอยู่ที่นั่น เราใช้ทุกอย่างผ่านโซเชียลสั่งซื้อสินค้าช้อปปิ้งหรือแม้กระทั่งการใช้แพลตฟอร์มในการสร้างรายได้ แล้ววันนี้นะคะมิมี่มีข่าวดีมากๆนะคะ มาแบ่งปันเพื่อนๆที่กำลังมองหาโอกาสในการสร้างรายได้บนออนไลน์โดยเฉพาะช่องทาง Tiktok ถ้าเพื่อนๆใช้ Tiktok อยู่แล้วเล่นฟีดอยู่แล้วนะคะ ผ่าน Tiktok อยู่แล้วไม่ว่าจะใช้สร้างเงินหรือยังไม่ได้สร้างเงินวันนี้มิมี่มีโอกาสมากๆสำหรับใครก็ตาม ไม่ว่าจะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์มีเวลามากหรือมีเวลาน้อยนะคะ วันนี้มิมี่นะคะมีโปรเจกต์ TikTok Make Money นะคะ คุณสามารถเริ่มต้นได้ ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์ คุณสามารถเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้นะคะ ในโปรเจกต์นี้จะมีทีมโค้ชมืออาชีพที่เขาทำแล้วมีประสบการณ์มีผลลัพธ์จริง สร้างผลลัพธ์ 5 หลัก 6 หลัก 7 หลักบน Tiktok นะคะ แค่คุณมีมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากจะรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถเม้นสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิมี่จะทักแชทส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ